ต่อไปนี้ก็ยังเป็นภาพที่ถูกขุดโดยอาจารย์ประวินสุดยอด
ไม่ธรรมดา
ไปดูภาพดังต่อไปนี้
ไม่หลับไม่นอนแล้วล่ะอาจารย์
ไปดูภาพดังต่อไปนี้
แกขุดทุกคนเลยนะอาจารย์ประวินเนี่ยแกเล่นทุกคนเนี่ยถ้าพูดภาษาบ้านเรา
โอเคย้ำนะสองภาพดังต่อไปนี้ขุดโดยอาจารย์ประวิน
ค่ะ
นี่คือภาพใครเอ่ย
ภาพงานแต่งงานแต่เรารู้จักสองคนข้างหน้า
เอางี้ภาพนี้เป็นภาพงานแต่ง
งานช้าง
ลูกของก๊กอานกับลูกของลียงพัฒน์สองผู้ยิ่งใหญ่ก๊กอานลียงพัฒน์
โอ้ แห่ง
ลูกต่อลูกเขาดองเขาแต่งกัน
ดองกัน เป็นอภิมหาผู้ยิ่งใหญ่
อภิมหาเทาเลยนะ ก๊กอานก็เทาลียงพัฒน์ก็เทา
<laughs> ก็เป็นอภิมหาของอภิอภิมหา
และที่สำคัญที่สุดนะทั้งก๊กอานทั้งลียงพัฒน์ถูกทางการประเทศไทยออกหมายจับ
เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้
ถูกทางการประเทศไทยออกคำสั่งอายัดทรัพย์
แต่เปิดไปหมดละ
ปรากฏว่าลูกของสองผู้ยิ่งใหญ่เขาบวกกันเขาแต่งกัน
โดนด้วย ค่ะดองกัน
เขาดองกันเขาแต่งงานกันภาพนี้คือภาพพิธีแต่ง
เขาดองกัน ใช่ค่ะ
และดูประธานในพิธีสิครับใครเอ่ยประธานในพิธีเดินทางไปจากประเทศไทย
ค่ะ ลุงป้อม ค่ะ
คนหนึ่งก็คือลุงป้อมอีกคนหนึ่ง
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ก็คือบิ๊กแป๊ะ
บิ๊กแป๊ะ พลเอกจักรทิพย์
ลุงป้อมอดีตผบ.ทบ.
ค่ะ
อดีตรองนายก
ใช่ค่ะ
อดีตรัฐมนตรีกลาโหมบิ๊กแป๊ะเป็นอดีตผบ.ตร.
ถูกค่ะ ผบ.ตร. ประเทศไทย ครบ
สุดยอดนะไปดูอีกภาพหนึ่ง ไปดูอีกภาพหนึ่ง ไปดูอีกภาพหนึ่ง
ก็มาเป็นประธานใช่ไหมประธานงานแต่งใช่ไหม
คือเขาบอกว่าไอ้พิธีแต่งงานของ เขมรเนี่ยนะ อาจารย์ประวินแกก็ให้ความรู้แกบอกว่าหัวใจของพิธีแต่งงานของทางฝั่งเขมรก็คือ มันจะต้องมีการตัดผม เขาเรียกว่า กัดซอก พิธีกัดซอกคือคดี
ภาษาเขาภาษาเขาภาษาเขา
ตัดผมอาจจะตัดปลายผมนิดนึงเพื่อเป็นหมุดหมายอะไรประมาณนั้น
ค่ะ
ซึ่งใคร
ได้รับเชิญให้ไปตัดผม
ที่ได้รับเชิญ ได้รับมอบหมายให้เป็นคน ทำพิธี กัดซอกเนี่ยก็ต้องถือว่า
แสดงว่าเคารพนับถือใกล้ชิด
คือ ทั้งสองตระกูลเขาต้องให้ความนับถือบุคคลคนนั้นเป็นที่มากเป็นที่ยิ่งเลย
ใช่ เคารพ นับถือใกล้ชิด
จบละพอเห็นแล้วอเนจอนาจบละพอแล้วเอาแค่นี้พอแล
เอาหมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ มีอีกไหมมีอีกไหมเดี๋ยวอาจารย์ประวินขุด้มาเยอะ
ว พอแล้ว
อ่ะพอก็พอ
แต่บางภาพก็ผมว่าก็อาจอย่าไปตีความเยอะเพราะว่ามันก็ไปเจอกันตามงานสังคมและ บังเอิญไปถ่ายรูปร่วมกันไม่ได้แปลว่าใครที่ร่วมเฟรมกับยิมเลียกกับเมียยิมเลียกกับเบนสมิธกับเมียเบนสมิธจะไปเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ทุกคนไปมันก็ไม่ใช่
จะไปเกี่ยวข้อง พี่ดนัยเคยถ่ายไหม
แต่ภาพที่ เราเลือก และนำเสนอบนจอ
มันมีนัยยะ
มันมีความหมาย ภาพที่เราไม่นำเสนอเราคิดว่าผ่านไปก็ได้อย่าคิดเยอะ ดีไหม
ดีค่ะ
แฟร์ๆนะไม่งั้นสังคม
โอ้ยนอนไม่หลับเลย
วุ่นวาย นะโอเค
ใช่ค่ะ